พามาชมหน่อไม้อีกนะคะ หน่อไม้บ่ได้มาแค่ 3-4 มื้อนะคะ บ่มาแค่บ่จักมื้อเองค่ะ หน่อไม้เกิดใหญ่จนกระทั่งเป็นหน่อไม้บ่ได้แล้วนะคะ กลายเป็นหน่อไผ่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นต้นไผ่ไปแล้วนะคะ มาเบิ่งค่ะ นิชาเสียดายแฮงค่ะนี่ โอ้ย ว่าสิมาเอานะคะ บ่ได้ฮู้ว่าเขาสิใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่เบิ่งค่ะ นี่ก็หน่อนี่นะคะ หน่อนี่ เบิ่ง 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 เขากินบ่ได้แล้วค่ะ มาเอาบ่ทัน สูงแฮงแล้วก็ใหญ่แฮงเลยค่ะ นี่นิชายืน เขาสูงกว่านิชาไปแล้วนะคะ เขาสูงกว่านิชาไปแล้ว เอานี่นะคะ เอาบ่ได้ละค่ะ ใหญ่ ใหญ่เกินไปแล้ว วันเสาร์อาทิตย์นะคะ นิชาบ่ได้เข้ามาสวน เพราะว่ามันโลมค่ะ แล้วก็มีน้ำมีหยังนะคะ นิชาก็บ่ได้เข้ามาเนาะ ฝนตกแฮง พอเข้ามาอีกมื้อนี้นะคะ หน่อไม้ใหญ่เกินไป เอาบ่ได้นะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ที่มือนิชา สูงกว่านิชาแล้ว หน่อนี้เอาบ่ได้นะคะ กลายเป็นลำไม้ไผ่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียดายอยู่เนาะ จริงๆก็อยากเอาไปกินให้หมดอยู่นะคะ เพราะว่าบ่อยากให้มันเกิดเป็นพุ่มใหญ่เนาะ มื้อนี้ก็มานี่ค่ะ นี่คือเหง้าไผ่ของบ้านนิชานะคะ มีอยู่เหง้าเดียวนี่แหละค่ะ เหง้าเดียวถ่ายอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์นะคะ นี่นิชาก็อยากเอามาให้ชมค่ะ นี่นำเบิ่ง นำเบิ่ง นำเบิ่ง คือลำเขาเป็นไม้ไผ่ใหญ่นะคะ เป็นลำใหญ่ ไม้ไผ่ใหญ่นะคะ นิชาก็อยากเอามาให้ชมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ มื้อนี้สิมาตัดหน่อ แต่สิเอาหน่อหนึ่งหน่อสองเท่านั้นนะคะ น้อยๆ เพราะว่าบ่เอาแล้วค่ะ ใหญ่แฮงเกินไป กินไม่ได้แล้ว มาไม่ทันนะคะ ฝนตกก็เป็นสีย่านๆ ก็บ่มานะคะ ปรากฏว่าหน่อไม้ใหญ่เกินกินแล้วนะคะ มื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวพามาชมหน่อไม้ค่ะ ตอนนี้ชมกอไผ่ไปก่อนนะคะ นี่เป็นกอไผ่ กอไผ่บ้านนิชานะคะ มีกอเดียวเที่ยวถ่ายอยู่ตลอดนะคะ ตอนนี้นะคะ บ่ค่อยรกนะคะ ข้างล่างบ่ค่อยรก นี่ค่ะ นิชาก็เอาไปชมนะคะ นี่เป็นกอไผ่บ้านนิชา มื้อนี้วันที่ 20 นะคะ นิชาสิพามาเอาหน่อไม้อีกอันหนึ่งนะคะ ใหญ่แฮงค่ะ อันนี้ปล่อยให้ใหญ่นะคะ มันบ่ได้ประโยชน์อิหยังเท่าใดนะคะ แต่มันใหญ่แล้วนะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่เกินไปนะคะ นิชาก็ประมาท ปล่อยให้เขาใหญ่จนเกินไปนี่ค่ะ มันก็ใส่ได้แค่บ่หลายนะคะ เพราะว่าข้างบนมันอ่อนอยู่ แต่ข้างล่างมันก็แข็งนะคะ เพราะมันเป็นแก่นละ แก่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ นิชาก็สิพามาชมกอไผ่กอไม้ของนิชาอีกคือเก่านะคะ นี่ค่ะ ก็เหลืออยู่แน่อยู่นะคะ ก็ใหญ่อยู่นะคะ ก็ใหญ่ทันกินอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยได้มา เพราะบ่ค่อยได้มาช่วงฝนตก เอาอีกแล้วค่ะ ใหญ่ทะลุทะลุขึ้นไป กลายเป็นไม้ไผ่ไปแล้วนะคะ เสียประโยชน์แฮง อยากตัดออกนะคะ ก็บ่ได้อยากให้มันใหญ่มันหยังปานใดนะคะ เพราะว่ามันสิไป มันหกอะค่ะ มันหก มันหกสวนนะคะ มื้อนี้นิชาก็สิพามาตัดเอาหน่อไม้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ มื้อนี้วันที่ 20 มิถุนา 2566 นะคะ นิชาก็สิพามาตัดเอาหน่อไม้ไปกินอีกนะคะ นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆนะคะ ก็พามาชมมุมของเขานะคะ ลำเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ กับในสวนก็มีพุ่มเดียวเท่านี้แหละค่ะ ตัดไปตัดมาอ่างไปอ่างมาอยู่ส่ำนี้นะคะ <laughs> ก็อยากเอามาให้ทุกคนได้ชมค่ะ สวนของนิชาคือเก่านะคะ มื้อนี้วันที่ 20 นิชาก็พามาชมสวนหน่อไม้ของนิชานะคะ พุ่มเดียวเที่ยวถ่ายอยู่เบิดปีนะคะ หน่อไม้นะคะ แล้วก็กอไผ่ของนิชานะคะ สวัสดีค่ะ